รับส่งโรงแรมไปเที่ยวกันต่างจังหวัดคันนี้ตอบโจทย์ตอบโจทย์ของตั้มจะมีแผ่นเพจทุกคันสามารถตรวจสอบดูก่อนได้
ตรวจสอบดูก่อนได้
เป็นเบาะกำมะหยี่ยังแน่นๆไม่มีรอยขาดเลยนะ เครื่องดีเซล สองจุดแปด ประหยัดแล้วก็ใช้ดีผ่อนเพียงหมื่นต้นๆเองนะครับ
หมื่นต้นๆเองนะครับ
รับเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ กับรถ เอส ยู วี ใครมองหาอยู่ไม่ว่าจะวิ่งงาน รับส่งโรงแรมนะครับ หรือจะไปเที่ยวกันต่างจังหวัดคันนี้เป็นหนึ่งคันที่ตอบโจทย์ TOYOTA INNOVA สองจุดแปด จี นะ CRYSTA ปี สองพันสิบเก้า เปิดตัวหนึ่งล้านสามแสนบาท วันนี้มาอยู่ที่รถบ้านพลขวัญนะครับ ขายเพียง หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อย่างแรกใสๆเลยนะครับเนี่ยแผ่นกันความร้อนน็อตไม่มีขยับเลยคานล่างเห็นไหมไม่มีงอนะครับแผ่นเพจจะอยู่ด้านนี้นะ ซื้อรถทุกคันนะครับของตั้มจะมีแผ่นเพจทุกคัน สามารถตรวจสอบดูก่อนได้นะครับมาพร้อมแม็กสิบหกยางปี สองพันยี่สิบสาม นะครับดอกแน่นๆแบบนี้เลย เป็นเบาะกำมะหยี่นะยังแน่นๆไม่ไม่มีรอยขาดเลยนะ ด้านหลังเนี่ยสามารถพับเดินขึ้นไปแบบนี้ได้เลย สมมุติถ้าเรามีของเรียงขึ้นมาชั้นๆอย่างนี้ได้เลยนะ ด้านท้ายก็จะมีเซ็นเซอร์ สอง จุดนะครับ ข้างหลังจะเขียนว่า Innova CRYSTA สองจุดแปด จี นะครับ ไม่มีรอยไขเลยเม็ดอาร์ตรอยอยู่ปกติเห็นไหมสองฝั่งเหมือนกัน ใครมองหา เอส ยู วี สไตล์นี้อยู่นะครับ เป็นเครื่องดีเซล สองจุดแปด จี นะครับ ประหยัดแล้วก็ใช้ดีผ่อนเพียงหมื่นต้นๆเองนะครับ ข้างหลังมีวางคงวางแก้วได้ปกตินะ มีน้ำเลยวางได้เลย แอร์เอออะไรอยู่ครบเลยนะ นั่งเบาะตอนไหนก็คือมีแอร์ครบทุกตัวนะครับผม รับประกันไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้นะครับผม ใครมองหาอยู่ เอส ยู วี สไตล์แบบนี้นะครับ ราคา หกแสนสองหมื่นเก้าพัน นะครับ โทรหาตั้มได้นะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง ศูนย์ สอง สาม แปด สี่ เดี๋ยวตั้มดูแลให้ครับ